สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับของภาคเรียนที่สองเลย เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องเพลงพลาเพลินใจนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้ไปทำความรู้จักกับบทเพลงประเภทต่างๆที่นักเรียนเคยได้ยินอาจจะตั้งแต่เด็กเลยนะครับจนถึงเราอยู่ป สาม แล้ว ลองดูซิว่ามีเพลงอะไรกันบ้าง ก่อนจะเริ่มเรียนนะครับเราเข้าสู่ช่วงจุดประกายความคิดกันสักนิดหนึ่ง นักเรียนเห็นภาพ ในนี้ไหมเออเขาทำอะไรกันอยู่ นักเรียนกำลัง ยืนตรงนะครับยืนตรงแล้วหันหน้ามองไปยังธงชาตินะครับเสาธง นักเรียนคิดว่าภาพในเหตุการณ์นี้ถ้าจะต้องบรรเลงเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งนักเรียนควรจะบรรเลงเพลงใด และ ต้องปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อได้ยินเพลงนั้นอ่ะเรามาช่วยกันคิดสิครับ เวลาเราเห็นภาพนี้แน่นอนเลยเขาต้องยืนตรงเคารพธงชาติใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องใช้เพลงชาตินั่นเองนะครับในเหตุการณ์นี้ ประเภทของเพลงครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเพลงทั้งเก้าประเภทนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลย เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงสากล เพลงไทยสากล เพลงไทย เพลงลูกทุ่ง เพลงปลุกใจ เพลงพื้นเมืองประจำท้องถิ่น เพลงประกอบภาพยนตร์ละครและ เพลงพระราชพิธีหรือพิธีการสำคัญนั่นเองครับ เพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์แต่งขึ้นนะครับ คำว่านิพนธ์แปลว่าแต่ง ดังนั้นเอาคำว่าพระราชานะครับมารวมกับนิพนธ์ ตัดสระอาออกลูก เรียกว่าราชนิพนธ์ก็แปลว่าพระราชาเป็นคนแต่งหรือเป็นคนนิพนธ์ขึ้นมานั่นเองครับ ใช้บรรเลงขับร้องในงานรื่นเริงสนุกสนานทั่วไปได้เลยนะครับตัวอย่างเพลงก็จะมี เพลงสายฝนเพลงใกล้รุ่งเพลงยามเย็น เพลงลมหนาวเป็นต้น เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะครับว่าเพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่พระมหากษัตริย์หรือพระราชาเป็นผู้แต่งนะครับอย่างในภาพนี้นะครับจะเป็นการเล่นดนตรีนะครับหรือในคำราชาศัพท์ก็จะเรียกว่าทรงดนตรีนะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงบรรเลงดนตรีนะครับร่วมกันกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์หรือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ บทเพลงพระราชนิพนธ์ ใกล้รุ่งนะครับคุณครูได้นำมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา
เพลงประเภทต่อไปนะครับคือเพลงสากล นี่คำนี้เนี่ยฮอตฮิตติดหูเรามากเลยเพลงสากลคืออะไรนะครับ เพลงสากลแต่งตามหลักทฤษฎีของดนตรีสากลพูดง่ายๆคือฝรั่ง <laughs> เวลาเราพูดเวลาเราเจอความเป็นสากลเราเราจะหลับตาปุ๊บเราจะนึกถึงชาวต่างชาติที่ไม่เกี่ยวกับคนไทยเลยเออ ภาษาชาวบ้านเรียกฝรั่งเออก็ไม่รู้ทำไมนะครับนะ อ่าบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล ก็คือเครื่องดนตรีของต่างประเทศครับนักเรียน ใช้คำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ ไม่มีนะภาษาสากล ภาษาสากลไม่มีนะครับคำว่าสากลแปลว่า นิยมกันทั่วไป เออ ชอบกันทั่วไป ชอบกันทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นนิยมกันทุกๆประเทศจะมีคล้ายๆกัน เออ เป็นที่ยอมรับเขาเรียกว่าความเป็นสากล แต่ใช้คำร้องภาษาต่างประเทศอะไรได้บ้าง เช่น ภาษาอังกฤษ เออ Happy birthday to you oh oh Happy birthday to you นี่ภาษาปากีสภาษาอังกฤษนะครับ หรือจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ที่เราคนไทยเนี่ยชอบบอกว่าเฮ้ยฝรั่งฝรั่งมาฝรั่งมาเนี่ยคำว่าฝรั่งเนี่ยสมัยโบราณเลยนะครับ สืบตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเป็นราชธานีเนี่ยฝรั่งเศสเข้ามาทำการค้ากับประเทศไทยหรือสยามในสมัยนั้น คนไทยเรียกฝรั่งเศสไม่ถูก เออ French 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 เออคนไทยเรียกฟังอะไรอะไรเนี่ย ฝรั่งฝรั่งฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่ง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 เออฝรั่งเนี่ยภาษาคนไทยนะครับอ่าภาษาอังกฤษแล้วภาษาฝรั่งเศสแล้วอิตาเลียนก็ได้นะครับอิตาเลียนเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้ได้ไหมเออเนี่ยได้หมดเลยนะครับภาษาอิตาเลียนภาษาละตินนอกนี้มีอะไรภาษาสเปนภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรก็ได้ที่ยอมรับเป็นภาษาสากลแต่ส่วนมากนะครับจะนิยมเป็นภาษาอังกฤษมากที่สุดครับตัวอย่างเพลงสากลที่คุณครูนำมาในวันนี้ก็คือเพลง Love Me Like You Do นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้เครื่องดนตรีสากลนะครับเช่นกลองชุดกีตาร์ไฟฟ้าเสียงเปียโนคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นยังไงไปฟังกันเลย
What are you waiting for? Love me like you do, love, love, love me like you do, like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, love, love, love me like you do, like you do. Love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do.
What are you waiting for?
บทเพลงประเภทต่อไปนะครับคือเพลงไทยสากล เมื่อกี้เนี่ยเพลงสากลเฉยๆ ไม่มีความเป็นไทยเลยใช่ไหมครับแต่คราวนี้คำว่าไทยสากลแปลว่ามีความเป็นไทยอะไรสักอย่างเข้ามาใน ดนตรีหรือเนื้อร้องด้วยก็ไม่รู้นะครับอ่ะลองมาดูกัน นี่ เพลงไทยสากลครับเนื้อร้องเป็นภาษาไทยก็คือเนี่ยที่เรากำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้คือภาษาไทยใช่ไหมครับดังนั้นเวลาร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่เป็นภาษาไทยแน่นอน แต่ลักษณะการเล่นดนตรีนะครับแต่งเพลงประพันธ์เพลงตามแบบเพลงของสากลนะครับ ใช้เครื่องดนตรีสากลคือเหมือนกับเหมือนกับ Love Me Like You Do เมื่อกี้เลยนะครับกลองชุดเอยเปียโน กีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์เฉยๆก็ได้นะครับเนี่ยใช้ดนตรีสากลเล่นนะครับแต่เนื้อร้องเนี่ยเป็นภาษาอะไรลูก เป็นภาษาไทยเอออันนี้เราฟังรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมในหมู่คนทั่วไปในประเทศเลยพวกเราก็จะฟังกันมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างที่ครูนำมาในวันนี้นะครับเพลงไทยสากลชื่อเพลงว่าเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอครับจะเป็นยังไงไปฟังกันเลย
กัน เกิดอาการเธอมันรอบฉัน ฉันมันรอบเธอ สองเราก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ สองดาวจะเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
บทเพลงประเภทต่อไปครับคือเพลงไทยนะครับเพลงไทยหรือเพลงไทยเดิมหรือเพลงไทยโบราณหรือมีแปลกกว่านั้นอีกไทยแบบฉบับโอ้โห หลากหลายเหลือเกินคำนี้แต่จริงๆแล้วควรเรียกว่าเพลงไทยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวแทนจะเรียกว่าตัวแทนก็ได้นะเออเป็นอีกหนึ่งตัวแทนของศิลปะประจำชาติไทยเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะ บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทยอะไรบ้างล่ะระนาดเอกซออู้ซอด้วงจะเข้คุย กลองฉิ่งฉาบกรับมงเนี่ยเออเนี่ยนะครับบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีไทยนะใช้คำร้องเป็นภาษาไทยมีการเอื้อนด้วยเช่น ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ เงอเนี่ยเนี่ยเอื้อนเอื้อนเออเงอเออเงยเนี่ยนะครับใช้เอื้อนด้วยนะนี่เป็นเสน่ห์เลยเป็น signature เลยครับของเพลงไทยนะลูก ตัวอย่าง ที่เราพอจะคุ้นๆหูหรือพอจะรู้จักนะครับลาวดวงเดือนลาวจ้อยเขมรไซโยกเห็นไหมได้หมดเลย ค้างคาวกินกล้วยก็ได้นะ และลาวเสียงเทียนก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่ครูนำมาในวันนี้นะครับคือเพลงลาวเสียงเทียนสองชั้นนะครับบรรเลงด้วย ดนตรีไทย ใช้คำร้องเป็นภาษาไทยมีเอื้อนด้วยนะครับ จะเป็นยังไงอ่ะลองไปฟังกันเลยไป
ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจ วันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจ วันทา น้อมเคารพ บูชา พระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ
อ่ะจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงลาวเสียงเทียนนะครับจริงๆเดี๋ยวคุณครูขอเพิ่มเติมความรู้ให้พวกเราอีกสักนิดนึง เวลานักเรียนได้ยินเสียงดนตรีไทย นะครับหลายหลายคนจะชอบเอามือปิดหูแล้วบอกอุ๊ยน่ากลัวกลัวผี หรือนี่อันนี้เพลงงานศพหรือเปล่า เนี่ย นะครับนักเรียนไปดู ละคร หรือไปดูภาพยนตร์จากโรงหนังนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใครชอบเล่าเรื่องผีว่าดนตรีไทยมีผี เออ นางรำใส่ชฎามีผีอย่างนี้นะครับอย่าไปฟังเขานะลูกนะ ดนตรีไทยนะครับหรือนาฏศิลป์ไทยแต่โบราณมาเขาใช้ทุกทุกอย่างเลยเช่นเกิดมาก็ใช้ เออแต่งงานก็ใช้ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ใช้หรืออยาก บรรเลงในงานรื่นเริงทั่วไปสมมติครูโออยากจัดปาร์ตี้ ครูโอไปตามคุณครูในโรงเรียนบอกว่าอ้าวคุณครูโรงเรียนวัดคลองสวนเดี๋ยววันนี้ครูโอจะเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงหมูกระทะทั้งโรงเรียนเลยแต่แดนอ่าแต่คุณครู เอาดนตรีไทยมาเล่นบรรเลงในงานเพื่อความเพลิดเพลินได้ไหมได้เห็นไหม ใช้ได้ทั้งงานมงคลนะครับรวมไปถึงงานอวมงคลอย่างงานศพก็ได้นะเขาจะมีเพลงของเขาดังนั้นเมื่อนักเรียนได้ยินเพลงไทยนะครับหรือเห็นลำไทยไม่ต้องกลัวนะครับเขามีประเภทการใช้อยู่ว่าเพลงแบบนี้แบบนี้ฟังเพลิดเพลินใช้ในงานมงคลทำบุญแต่งงานได้หมดเลยกับเพลงอีกประเภทหนึ่งฟังแล้วเศร้าจังเลยอันนี้ใช้ในงานอวมงคลหรืองานศพก็ได้นะครับ อย่าไปหลงเชื่อสื่อมากนะลูกนะเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณนะครับ เอาละครับนักเรียนตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งหนึ่งแล้วของประเภทของเพลงนะครับเรามาดูอันแรกกันดีกว่า แถบสีเหลืองด้านบนเห็นไหมลูก เพลงพระราชนิพนธ์คือเพลงที่ในหลวง หรือพระราชาหรือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้แต่งขึ้นมานะครับต่อมาเพลงสากลคือเพลงที่ใช้ดนตรีสากลนะครับใช้ภาษาต่างประเทศนะครับ ต่อมาเพลงไทยสากล ใช้เนื้อร้องเป็นภาษาไทยแต่รูปแบบการประพันธ์ดนตรีนะครับและการใช้ดนตรีที่มาเล่นเนี่ยเป็นดนตรีสากลนะครับและสุดท้ายคือเพลงไทยก็คือ ใช้เนื้อร้อง แบบภาษาไทยนะครับมีดนตรีไทยมีการเอื้อนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยครับนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สามเพลงพาเพลินใจ ประเภทของเพลงนะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วทั้งหมดสี่เพลงบทเพลงด้วยกันเนาะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่ออีกห้าบทเพลงที่เหลือนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับนักเรียนบ๊ายบาย